ที่นอน COOLING MEMORY FOAM 100%เสริมยางสังเคราะห์ รุ่น ICEGIA ที่นอน ICEGIA มีการผสมผสาน 2 วัสดุอย่างลงตัว ชั้นที่ 1 COOLING MEMORY FOAM 100%ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้เย็นสบายอยู่เสมอ ช่วยปรับสมดุลการนอน ไม่ก่อให้เกิดแบคทีเรีย และป้องกันไรฝุ่น เพราะระบายอากาศได้ดี ชั้นที่ 2 Adaptive Foam ชั้นโฟมที่มีความหนาแน่น ช่วยเสริมการรองรับสรีระได้ดีกว่ายางพารา อีกทั้งยังเพิ่มความแข็งแรงทนทานของที่นอน นุ่มสบาย ไม่แข็ง และให้ความเย็นไม่ร้อนเหมือนยางพารา ที่นอน ICEGIA ออกแบบขนาดหลากหลายให้เลือก และใช้การหุ้มแตกต่างกัน 2 แบบ 1. หุ้มด้วยผ้านอกกันไรฝุ่นสีขาว มีขนาดให้เลือก 6.5 กับ 8.5 นิ้ว 2. ผ้าขนมิงระบายอากาศ มีให้เลือก 7 นิ้วกับ 9 นิ้ว มีความนุ่มสบาย ที่นอน ICEGIA ความเย็นสบายที่คุณเลือกได้